อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสาธิตวิธีการส่งงานนะครับ วิธีการส่งงาน เมื่อเรารับใบประกาศนียบัตรครบนะครับสี่ใบหรือห้าใบแล้วนะครับ ให้เราไปที่ห้องเรียนนะครับ ที่เป็น Facebook ห้องเรียนนะครับ กดคำว่าห้องเรียนนะครับสองห้าหกสี่ห้องเรียนคอม ถ้าหนึ่งทับหกก็ห้องเรียนคอมหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสิบ นะครับ รูปแบบจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วให้เลื่อนหาโพสต์นะครับ งานที่หนึ่งหน่วยที่ห้านะครับ วิธีการส่งงานทำอย่างนี้นะครับ กดที่คำว่าแสดงความคิดเห็นนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่นะครับ พิมพ์ชื่อ อุ้ยอ่ะพิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่นะครับอ่ะลองดูดิว่าอ่ะเรียบร้อยอย่าง พอพิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้กดรูปกล้องถ่ายรูปครับ กดรูปกล้องถ่ายรูป เราก็ไปดูนะครับว่าเรามีเกียรติบัตรอันไหนบ้างนะครับ เราจะส่งเป็นใบอย่างนี้ก็ได้ หรือจะส่งเป็นอันที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยรูปท้องฟ้าเนี่ยก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราส่งใบสีแดงนะครับครูส่งใบนี้นะครับ Internet Alert พอแนบไฟล์แล้วก็กดส่ง เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งใบ แต่ว่ามันใส่รูปมันใส่ได้ทีละใบใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับหนึ่งใบ เวลามันใส่รูปมันใส่ได้ทีละใบ ทีนี้ถ้าเราจะใส่รูปที่สองต่อให้กดคำว่าตอบกลับนะครับ กดคำว่าตอบกลับ แล้วกดรูปกล้องถ่ายรูปนะครับ ไปเลือกใบที่สองมาใส่ ใบที่สอง You are Internet Smart กดส่งนะครับ ก็จะได้ใบที่สองแล้วนะครับ นี่ใบที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วต่อนะครับ ตอบกลับใต้ความคิดเห็นตัวเองก็เป็นสอง ต่อมากดตอบกลับใต้ตัวเองอีก เลือกอันที่สามนะครับ You are Internet Strong อ่า นี่ก็จะได้กี่ใบละสามใบนะครับ ใบแรก ใบแรกใบนี้นะ ตอบกลับครั้งที่หนึ่ง ใบที่สอง ตอบกลับครั้งที่สอง ใบที่สาม ต่อมาใบที่สี่นะครับ กดกล้องถ่ายรูป เลือกว่า You are Internet Kind กดส่ง อืม คลาย ต่อมาเอาซัมนะครับ ก็กดตอบกลับแล้วกดกล้องถ่ายรูปแล้วก็ ยินดีด้วยนะ you are internet awesome กดส่ง อืม คราวนี้เราก็มาเช็คนะครับ เช็คงานก่อนนะ เอาให้ครบนะครับ ไม่ใช่ว่าเวลาส่งมาแล้วมาบอกครูทีหลังว่าไม่ครบนะ หนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ Internet Alert นะครับ สอง Internet Smart สาม Internet Strong สี่ Internet Kind ห้า Internet Awesome นะครับ ก็อย่างน้อยก็ได้ห้า อ่า สี่ใบก็ได้นะครับ ถ้าได้ใบนี้อีกใบก็แจ๋วมากนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ จบไปแล้วนะครับในการ สาธิตการเล่น Interland ผ่านมือถือนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนหลายๆคนที่พยายามเล่นอยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เล่นให้ผ่านนะ เราจะได้ความรู้จากตรงนี้เยอะเลยแหละ นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ